สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ครับ จะพาทุกท่านมาไหว้พระทำบุญขอพร กันที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ วัดหลวงพ่อโสธร นานหลายปีมากแล้วครับ ที่ไม่ได้มากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรครับ ดูทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะครับ ข้างหน้านี่ครับบริเวณด้านหน้าที่ประดิษฐานหลวงพ่อโสธรครับทำสวยงามมากครับ มีซุ้มพระบรมฉายาลักษณ์รัชกาลที่สิบ มีสวนหย่อมสวนดอกไม้อย่างสวยงามครับ ก่อนเปิดเทอมครับ พาน้องๆพาลูกๆหลานๆครับมาไหว้พระขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะครับ กับครอบครัวครับ จะได้อยู่ดีมีสุขใครว่างๆก็เรียนเชิญไปได้นะครับ วันนี้ถือว่าดีครับ ผู้คนก็เยอะอยู่แต่ว่าไม่ถึงกับเยอะมาก นี่ครับ ตรงบริเวณนี้ครับ ด้านหลังพระบรมฉายาลักษณ์ก็จะมีซุ้มต้นโพทอง ใบโพเป็นสีทองแล้วก็มีน้ำกระจายครับ เพื่อป้องกันความร้อนของแสงแดดครับ วันนั้นไปก็แดดออกมากเยอะมากครับ แดดแรงครับ สวยงาม มีการประดับประดาตกแต่งสวยงามครับ เมื่อที่ผมไป นี่ครับ ซุ้มต่างๆ ก็ถือว่าสวยครับ มาดูด้านในครับ นี่ครับ สวยงามมากครับ องค์หลวงพ่อสีทองเหลืองอร่าม สีทองเปล่งประกาย ไม่ได้มากราบไหว้นานแล้วครับหลังจากที่เรากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อโสธรเสร็จแล้วครับ เราก็เดินออกมาด้านนอกครับ เพื่อจะทำการบูชาด้วยสิ่งของดอกไม้ธูปเทียนต่อครับที่อาคารเดิมครับ อาคารเดิมนี่ไม่ได้ไปนานแล้วครับ ได้ทำการบูรณะปรับปรุงใหม่ครับ ย้ายองค์พระพุทธรูปปรางประทานพรต่างๆครับ มาอยู่ที่สถานที่ใหม่ที่สร้างไว้ครับ แล้วก็เวลา ทุกท่านที่ไปทำการเอาไข่ไปถวายก็ไม่ได้เอาเข้าไปข้างในแล้วครับ วางอยู่ข้างนอกครับเขาจะมีสถานที่จัดไว้ให้อย่างดีข้างนอกครับ เข้าไปได้แต่ดอกไม้นะครับ แล้วก็ปิดทองเปลวครับ นี่ครับผู้คนก็มากมายครับ ต้องขออนุญาตถ่ายทำทุกท่านที่อยู่ในรูปภาพด้วยนะครับ นี่ครับนานๆสักครั้งครับ มีโอกาสก็แวะเวียนกันไปไหว้พระขอพรได้ครับ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเองและครอบครัวครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปจนจบครับ ไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ สาธุ สาธุ